ไปกันที่พระดีกว่าเคยเห็นอาการพระเหลืออดไหม
ใช่ก็ต้องฟังสักนิดนะ
และถ้าเป็นพระระดับท่านววชิรเมธีน่าสนใจไหม
แบบแบบแบบต้องรับฟังอ่ะเอางี้ดีกว่าแบบท่านวอนี่ต้องรับฟังนิดนึงอ่ะต้องฟังท่านสักนิดนึงอ่ะอืม
เอาเป็นว่าท่านวอด่ารัฐบาลด่าแบบแบบ
ไม่ใช่ได้เลย
ด่าแบบท่านวอนะ
อ่า
น่ารัก น่ารัก
ก็มีติติงเตือน
ลึกซึ้ง ซุกซ่อนปริศนาธรรม
ให้ข้อคิด
โอเค
อืม
ท่านววชิรเมธีโพสต์ใน Facebook ของท่านวอ ด้วยข้อความดังต่อไปนี้ครับ
ตามรอยสมเด็จพระพุทธาจารย์โต เชื้อโรคไม่รอระบบราชการ ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมไม่สนธรรมเนียมแบบแผนใดๆทั้งสิ้น แต่มันลุกลามแพร่หลายแตกตัวติดต่ออย่างรวดเร็วทุกวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมง ดังนั้นการรับมือกับมหันตภัยโควิด สิบเก้า ชนิดเดลต้าพลัสจึงต้องรวดเร็วทันสถานการณ์ในระดับที่ทุกเรื่องต้องทอทอทอทำทันทีโดยถือหลักว่าชีวิตของประชาชนสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด
อย่างที่กราบเรียนท่านวอ ถ้าจะด่าใคร จะสอนใครน่ารักน่ารักแล้วก็ จะมีกุศโลบายในการในการด่า อย่างเช่นครั้งนี้ หน้าต่อไปใน Facebook ของท่านวอ ก็ก็ก็ไปยกเอาเรื่องที่เกิดขึ้นสมัยรัชกาลที่สี่
อ่ะ
อ่ะว่ากันไป
ว่ากันว่าในสมัยรัชกาลที่สี่วันหนึ่งสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีกลับจากการไปเทศโปรดญาติโยมทางเรือแต่ขากลับเป็นช่วงเวลาน้ำลงเรือจึงเกยตื้นอยู่ในคลองบางกอกน้อยลูกศิษย์จึงลงจากเรือเพื่อเข็นเรือให้พ้นจากการเกยตื้นสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเห็นดังนั้นจึงไม่รอช้าวางพัดยศสมณศักดิ์ชั้นสมเด็จพระราชาคณะไว้ที่หัวเรือ ถอดจีวรถกสบงหรือที่เรียกว่าถกเขมรลงไปช่วยลูกศิษย์เข็นเรืออย่างจริงจัง ระหว่างนั้นเองมีชาวบ้านผ่านมาเห็นเข้าจำได้ว่านั่นคือหลวงพ่อสมเด็จผู้เป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งแผ่นดินจึงตะโกนถามว่า หลวงพ่อสมเด็จทำไมจึงไปเข็นเรือเล่าขอรับยายไม่ปล่อยให้พวกลูกศิษย์มันทำ
หลวงพ่อสมเด็จโตตอบกลับไปว่า
สมเด็จวางอยู่บนหัวเรือโน่น ที่เข็นเรืออยู่นี่เป็นขัวโตต่างหาก
ลึกซึ้งนะลึกซึ้งนะ
ลึกซึ้งมาก
ลึกซึ้งนะเพราะเพราะเพราะวางพัดยศไว้ที่หัวเรือ
เออ
เมื่อถามหาสมเด็จอยู่หัวเรือ
อยู่ที่หัวเรือพัดยศอยู่ตรงนั้น
ไอ้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ไอ้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือขัวโต
อืม เออกำลังมาช่วยเข็นเรืออยู่เพราะเรือเกยตื้น
เรื่องที่เกิดขึ้น ท่านวยกมาเล่าให้ฟังเพื่อที่จะชี้ว่าปฏิปทาของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพระมหาเถระผู้เป็นมิ่งขวัญของปวงชนในเรื่องนี้นั้นถูกเล่าขานกันมานานด้วยความชื่นชมเพราะท่านไม่ยึดติดกับหัวโขนหรือสมมุติทางสังคมที่สูงส่งท่านรู้ว่า
ในยามวิกฤตไม่ควรจะเรื่องมาก ไม่ใช่เวลาที่จะถือสาหาความเรื่องหยุมหยิมหรือเจ้ายศเจ้าอย่าง ไม่ใช่การะที่จะมัวยึดติดในระเบียบแบบแผนประเพณีหรือระบบระเบียบกฎเกณฑ์ทั้งหลาย จนกลายเป็นอุปสรรคต่อการทำงานเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนอะไรที่จะทำให้วิกฤตคลี่คลายได้ก็ควรจะต้องทอทอทอทำทันที อ่ามีฝากปิดท้ายไว้ด้วยค่ะ
อ่ะปิดท้ายปิดท้าย
หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เหตุการณ์แบบสมเด็จพระพุทธาจารย์โตจะมีโอกาสเกิดขึ้นกับผู้นำประเทศชาติบ้านเมืองในทุกกระทรวงทบวงกรมของประเทศไทยในยุคสมัยของเราบ้าง เพราะขืนมัวแต่ตั้งกรรมการชุดแล้วชุดเล่าขืนมัวแต่คำนึงถึงข้อกฎหมายระเบียบราชการโดยไม่สัมพันธ์กับความเร่งด่วนของปัญหาที่กำลังลุกลามบานปลายเหมือนไฟลามทุ่งชีวิตของประชาชนคนไทยอาจจะต้องมาตกตายมากไปกว่านี้อีกไม่รู้กี่เท่าตัวววชิระเมธี สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ชอบจัง สมเด็จวางอยู่บนหัวเรือโน่นที่เข็นเรืออยู่นี่เป็นขรัวโตต่างหาก สมเด็จวางอยู่ตรงหัวเรือโน่นก็คือพัดยศทั้งหลายที่ขรัวโตวางไว้ตรงนั้นมันก็คือหัวโขน
หัวโขน เอาง่ายๆหัวโขน
มันก็คือยศถาบรรดาศักดิ์มันก็คือพิธีกรรมพิธีการมันก็คือระเบียบแบบแผนมันก็คือระบบราชการ
ค่ะ ก็วางไว้ไงไม่ต้องไปยึดติดมันเยอะไม่งั้นระบบระเบียบเยอะมันก็จะทำให้การแก้วิกฤตเนี่ยลำบาก
ครับ
แต่ดีนะ
ไม่แค่นั้นไม่แค่นั้นนะ
ค่ะ
ใน Facebook ของท่านววชิระเมธียังปิดท้ายด้วยการไปเอา
แนบภาพ
ไปเอากราฟิก
อืม
จาก Post Today มาโพสต์
ค่ะ
กราฟิกของ Post Today
ค่ะเป็นภาพอะไรรู้ไหม
ชิ้นนี้นั้น ชิ้นนี้นั้นเป็นภาพของโจไบเดน
ประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ไง
ถูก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 
ใช่ค่ะ
ซึ่ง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 ครั้งหนึ่งนะครั้งหนึ่งโจไบเดนเคยประกาศ
โอ้โห
เป็นวาทกรรมที่น่าสนใจว่า
คำสั่งหนึ่งที่ผมมอบให้เจ้าหน้าที่คืออย่าไปสนระบบราชการข้ามมันไปเลยไปจัดหาสิ่งที่ประชาชนต้องการก็พอโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากล่าวขณะไปเยี่ยมเยียนเจ้าหน้าที่และผู้ประสบเหตุตึกถล่มในรัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา
อย่าไปสนระบบราชการข้ามมันไปเลย
ข้าม แสดงว่าตอนนั้นก็เป็นวิกฤตไงตึกถล่มเพราะฉะนั้นก็เลยมองข้ามไปเลยแล้วก็ไปจัดการดูแลเยียวยาประชาชนที่กำลังวิกฤต
นะ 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 ดูเขาย้อนกลับมาดูเรา
ค่ะ
ดูอเมริกาย้อนกลับมาดูไทย
ค่ะไทยแลนด์
ดูโจไบเดนแล้วย้อนกลับมาดูใครจ๊ะ
ก็ดูพวกเราแหละ ดูพวกเรา